เราจะมาทดสอบการทำงานของเครื่อง Turbo blower สำหรับงานพ่นสีโดยตรงว่าประสิทธิภาพการทำงานของมันดีแค่ไหน เมื่อทำการพ่นสีไปสีต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องนะครับ มันก็จะฟุ้งกระจายในห้องนะครับ แล้วมันก็ ออกมาสู่ข้างนอกนะฮะ อันนี้ยังไม่เปิดเครื่องนะ ในห้องยังไม่เปิด เดี๋ยวเราเปิดเครื่องได้เปิดเครื่องเลยครับ นี่ครับ หลังจากเปิดเครื่องปั๊บ มันก็จะดึงดึงอากาศเข้าไปได้เลย ดึงฝุ่นดึงเม็ดสีเข้าไป นี่ประสิทธิภาพของมันทำงาน มากกว่าระบบทั่วไปถึงสามเท่านะฮะ คุณภาพประสิทธิภาพมันดีมากกว่าระบบสามเท่า แล้วควันดูควันที่ขึ้นไปก็จะไม่มี เมื่อผ่านตู้กรองเสร็จแล้วมันก็จะ กรองเป็น step step อยู่ข้างในนะข้างบนก็จะแทบที่จะมองไม่เห็นเลยครับ มันจะเกิด fresh air อากาศบริสุทธิ์ สนใจออกแบบไม่ว่าจะเป็น ห้องพ่นสีของเดิม มีแล้วต้องการ modify ปรับปรุงใหม่ ก็แจ้งมาที่ทีมงานเราได้ หรือว่าต้องการออกแบบใหม่เลย ก็ได้ติดต่อมาได้ ให้แจ้งขนาดห้องกว้างยาวสูงเท่าไหร่ หรือว่าชนิดของท่านพ่นพ่นสีรถมอเตอร์ไซค์พ่นสีรถยนต์พ่นสีรถบัสรถกระบะกระบะ รถสิบล้อ เราจะได้กำหนดขนาดเครื่องดูดว่าความแรงของเครื่องต้องแรงแค่ไหน เครื่องกรองต้องใหญ่แค่ไหน ท่อต้องยาวเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ ส่งขึ้นไปในชั้นบรรยากาศสูงแค่ไหน ง่ายนิดเดียวครับ ติดต่อมาได้เลยที่ทีมงานเราครับ